นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตจัปปสิติปสิเทวานารายปรเมสุราสิติพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีระคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพรัมบาชัยปสิทธิภวะตุเตชยชัยธรณีธรณีอุนตติอุนตตินาทินาทิชัยชัยภคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนเมรุระชะพลนรชีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเขนตนาคีปีศาจะพูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตโรคีชัยชัยสิงคีสุทัทานามุขชาชัยชัยวรุณโมคาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคากุรคันโทชัยชัยขัจจคนนาตุรงสุการภูชนสีหาเพียคาทิปาชัยชัยวรุณโมขายาตราจิตจิตเสนารีปุณสุตินโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเลสัทธสุชัยยาชัยชัยธรณีสตินสัทธาสุชัยชัยยมังคาระรัญญาภวะเขชัยชัยวรุณยะเขชัยชัยรากเสสุรภูจเตชะชัยชัยพรหมเมธนาคาชัยชัยราชาธิรัตสัจชัยชัยชัยปัตวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวะชัยชัยมเหสุโรหารหาริเทวาชัยชัยพรหมาสุระโคชัยชัยนาโควิรุฬหโกวิรูปโคจันติมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจักุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจัปปาจุนโหกุมารโรอัตตรัตโกอัตถรัสสมหาเท วาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะชัยสังโฆจะตัสสะปะโลจะชัย เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังครังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง รัสสะจปาปิมโตปะราชโย ชยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาอินคณามเหสิโนจโย พุทธัสสะสิริมโตอายัง รัสสะจปาปิมโตปะราชโยองโคชยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถา ทักขนามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง รัสสะจปาปิมโตปะราชโย ชยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะจปาปิมโตปะราชโย ชยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยัง รัสสะจปาปิมโตปะราชโย ชยัมโพธิมะเดปโมติตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยัง รัสสะจปาปิมโตปะราชโยองโคชยโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาสัพพมปคณามเหสิโนจยโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเส สัพพพุทธานัง อาคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุตติตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ เต อัตถะรัตถา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสาสะเน โรคา สุขิตา โหถะ สะหะ สัพเพหิ ญาติภิ สุณันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อะธิคะตา ทีฆา สะทา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพะทา รักขันตุ สัพพะสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสะนัง ยา กาจิ ปาถะนา เตสัง สัพเพ ปูเรนตุ มะโนระถา ยุทธะกาเล ปะวัสสันตุ วัสสัง วัสสาวะลาหะกา โรคา จุปัททะวา เตสัง นิวาเรนตุ จะ สัพพะทา กายะสุขัง จิตตะสุขัง